ต้องบอกว่าท่าพระเป็นพื้นที่ผ่านของทางแม่น้ำชี ซึ่งมีที่ลุ่ม ก็คือที่ต่ำนะครับติดริมแม่น้ำแล้วก็เคยโดนน้ำท่วมมาตอนปีห้าสี่ กับปีสองหนึ่งที่ท่วมหนักๆครับปีหกศูนย์หกหนึ่งก็มีแต่ว่าก็จะไม่ได้หนักมากก็คือเหมือนกับน้ำเอ่อ แต่ว่าก็ไม่ได้เข้ามาในเขตพื้นที่ชุมชน การบริหารจัดการเราก็จัดการได้ ซึ่งปีนี้ปีหกสี่เนี่ยเราเจอวิกฤตน้ำท่วมเหมือนกับปี ห้าสี่แล้วก็มากกว่าปีห้าสี่ ซึ่งฝนไม่ได้ตกในพื้นที่นะครับ แต่เราเป็นทางผ่านของแม่น้ำชีเวลาแม่น้ำชีมามากๆเนี่ยก็เอ่อล้น พนังก็ทำให้น้ำท่วมข้ามพนังมา จุดนี้คือน้ำท่วมเข้าตั้งแต่นี่ น้ำมาทางนี้อันนี้พนังเราสูงนะครับแต่ว่าน้ำปีนี้เข้ามาจากฝั่งนี้อันนี้เขตอบตที่ว่า เข้ามาแล้วมันเข้ามานี่ครับข้ามถนนเส้นนี้ เข้ามาท่วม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 ถึงนี่เลยครับหมดนี่เลย ถนนเส้นนี้ครับ ถนนเส้นนี้น้ำท่วมหมด ท่วมหมดเลยครับ แล้วจนมาถึงโซนเนี้ย เป็นภาคเกษตรเยอะ แล้วผมเองก็ไปช่วยชุมชนในการที่จะนำถุงทรายไปปิดตามจุดต่างๆที่ เราวิเคราะห์แล้วว่าจะเป็นจุดเสี่ยง ซึ่งเราทำมาตั้งเป็นก่อนนี่น้ำจะท่วมก็คือก่อนวันที่สี่ตอนสี่ทุ่ม น้ำเข้าในวันวันแรกนี่คือสี่สี่ทุ่มนะครับ สี่ตุลา น้ำนี่ข้ามถนนทางหลวงชนบทชหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง ข้ามถนนเข้ามาเลยครับในเขตชุมชนยังไม่ได้ข้ามพนังนะครับ เนื่องจากถนนพนังกั้นน้ำของทางเทศบาลท่าพระเนี่ยเรายกระดับสูงหมดแล้ว ประมาณสิบเอ็ดเมตร จนสุดเขตของเทศบาลยาวประมาณเจ็ดกิโลครับเสร็จแล้วเนี่ยจากปริมาณน้ำชีนะครับมาตรวัดน้ำของชลประทาน มันก็ทำให้ปริมาณน้ำเนี่ยมันเอ่อขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยวันที่สี่วันสี่ทุ่มจนข้ามถนนมา พอข้ามถนนเส้นนี้ได้ปุ๊บก็เข้าที่ชุมชนเลยครับเข้าเริ่มต้นก็คือบ้านหนองบัวดีมี หมู่ที่เจ็ดเนี่ยครับก็เป็นจุดเริ่มต้นของน้ำน้ำน้ำชีที่เอ่อล้นแล้วก็เข้ามาที่พักอาศัย แล้วมีการประชาสัมพันธ์นะครับก่อนหน้าที่เรื่องของการประชาสัมพันธ์เรื่องมวลน้ำในเรื่องให้ชาวบ้านเนี่ยได้รับทราบว่าให้ผู้นำได้รับทราบก่อนว่าเนี่ยปีนี้น้ำจะมา ระดับไหนเป็นยังไงก็ให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยช่วยประชาสัมพันธ์เสียงตามสายหรือเราก็จะลงสื่อในเรื่องของไลน์นะครับที่จะแจ้งข้อมูลข่าวสาร พอวันที่น้ำเริ่มเพิ่มขึ้นปริมาณเพิ่มขึ้นที่จะท่วมถนนแล้วเนี่ยสี่ทุ่มเนี่ยผมก็ได้ออกรถเสียงตามสายของเทศบาล ไปประชาสัมพันธ์เองนะครับกับท่านสมาชิกสภาท่านธนศักดิ์ก็ออกไปสองคนไปประชาสัมพันธ์เรื่องว่าให้ชาวบ้านเนี่ยช่วยเก็บของขึ้นที่สูงเพราะมวลน้ำปีนี้จะเยอะกว่าปีห้าสี่ เพราะเราคาดการณ์ว่าทำไมเยอะกว่าเพราะว่าเราเช็คข่าวจากชลประทานด้วยเช็คข่าวจากพี่ที่เป็นนายกเครือข่ายเราครับที่อยู่ชนบทแล้วก็มันจาด้วย ว่าปริมาณน้ำเนี่ยที่อยู่ของชนบทเนี่ย กับมันจาเนี่ยเยอะขนาดไหนเพราะว่าปีนี้ทางชนบทก็บอกมานะครับว่ามวลน้ำเนี่ยเยอะกว่าปีห้าสี่อยู่เม็ดหนึ่งสูงกว่าปกติของปีห้าสี่เม็ดหนึ่งเราก็ใจหายละ เราจะทำยังไงว่าจะป้องกันแบบไหนเพราะว่าถ้ามวลน้ำมากกว่าปีห้าสี่เนี่ยมาเม็ดหนึ่งพนังเราไม่อยู่แน่ อันนั้นก็คือเราเราก็ต้องมาเตรียมการ พอมาเตรียมการเนี่ยเราก็คิดว่าการป้องกันเนี่ยเราป้องกันได้ระดับหนึ่งแล้วเบื้องต้น step สองก็ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านรับทราบเรื่องปริมาณน้ำที่กำลังจะมา แล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ยเราก็มีการประชาสัมพันธ์ก่อนล่วงหน้า ผมไปประชาสัมพันธ์ด้วยตัวเองแล้วก็บอกให้ของทุกคนที่อยู่ริมตลิ่งริมแม่น้ำชีเนี่ยที่เคยได้รับผลกระทบจาก น้ำท่วมปีห้าสี่ให้รีบเก็บของขึ้นสู่ที่สูง ตอนสี่ทุ่มจนถึงเที่ยงคืน ตอนที่ประชาสัมพันธ์เนี่ยชาวบ้านก็บางคนก็ตระหนักกับเราด้วยก็รีบเก็บของ แต่บางคนก็ไม่ตระหนักครับเพราะคิดว่ามวลน้ำมาไม่เยอะเพราะเห็นน้ำยังนิ่งอยู่ แต่ว่าเขาไม่ได้เห็นภาพที่เราเห็นกับบ้านหนองบัวเพราะอย่างบ้านท่าพะเนาเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าบ้านหนองบัวในน้ำเข้าแหละเราไปประชาสัมพันธ์เนี่ยบางคนก็ไม่ได้ไม่ได้คิดนะครับว่ามวลน้ำจะมาเยอะขนาดนี้
ก็เราก็ดูข่าวตลอดนะแต่เราไม่เราไม่เชื่อว่าน้ำมันจะมาขนาดนี้
อืมค่ะ
นะก็รู้ว่าโอเคน้ำมันจะมาจากทางชัยภูมิกำลังมาแล้วนะตอนนี้ถึงตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยเราก็มองอยู่
ค่ะ
พอมาจริงแล้วมันมันมาแบบคืนเดียวแล้วมันท่วมจริงเลย
อืม
เราก็เอาอะไรไม่ทัน
อืม
เราก็มี ร้านอาหารที่เราประกอบธุรกิจของเราเป็นรายได้ของครอบครัวก็คือจะมีร้านครัวคนอ่อยที่ถ้ามองจากตรงนี้ไปก็จะเห็นถ้าไม่มีรถตรงนี้บังนะ
อืม อืม
แต่ณปัจจุบันก็คือน้ำท่วม
อืม
ไม่สามารถประกอบกิจการกันได้
ค่ะ
อีกส่วนนึงก็คือ ช่วงที่มีวิกฤตมากๆก็คือก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทางหน่วยงานของรัฐ โดยการนำของผู้ใหญ่บ้านนี่แหละ ผู้ใหญ่บ้านท่านก็ดูแลดีนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ทางเทศบาลเองทางจังหวัดเองก็ได้นำพวกถุงยังชีพ
ค่ะ
แล้วก็อาหารการกินทุกอย่างเนี่ยก็มาช่วยบรรเทา
ค่ะ อืม
ถ้าไปเปิดดูใน เคาน์เตอร์ห้องครัวก็จะเห็นว่ามีแต่มาม่า
อ๋อ
ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทางเทศบาลแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านนี่แหละก็มาช่วยกันครับ
ค่ะ ก็ตอนนั้นเราพักอาศัยกันที่ไหนคะตอนที่น้ำมา
ตอนตอนน้ำมาตรงนี้เนี่ยไม่ได้ใช้เลยไม่ได้อยู่เลยเพราะว่าน้ำท่วมท่วมเข้ามาหมด
อืม ท่วม
ถึงเส้นนั้นใช่ไหมครับ
ท่วม
ใช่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 ถ้าระดับตรงนี้ปุ๊บหมายถึงว่าในบ้านเนี่ย
เส้น
อืม
ในตัวบ้านก็คือท่วมหมดเลย
ค่ะ
เข้าอยู่ไม่ได้
อืม
ครับน้ำขังอยู่เป็นเดือนๆครับ
อืม
ก็เข้ามาใช้งานตรงนี้ไม่ได้เลยเพราะต้องไปอยู่บ้านหลังข้างใน
ค่ะ ค่ะ อืม
จริงๆแล้วส่วนตัวผมเนี่ยผมก็จะนอนอยู่ที่ร้านร้านที่ตรงริมหนองหมีตรงเนี้ยมันจะมีร้านอาหารอยู่ตรงนี้
อืม
พอน้ำท่วมมันก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องกลับไปอยู่ในบ้านหลังโน้น
ครัวคุณต๋อยค่ะ อืม
หลังนี้ก็อยู่ไม่ได้ปกติก็ลูกคนนึงก็อยู่นี่ลูกคนนึงก็อยู่ในบ้านผมก็อยู่ที่ร้านอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อนี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยไหมคะที่เจอน้ำท่วม
ครั้งแรกครับครั้งแรก
อ๋อ เป็นยังไงบ้างคะเราเราตกใจไหมหรือเราเกิดอะไรความรู้สึก
ก็ลำบากนะถามว่าลำบากไหมเพราะว่าวิถีชีวิตมันก็เปลี่ยนไปหมดทุกอย่าง
อ๋อ ค่ะ
เราเคยทุกวันก็คือเราก็ก็คือเปิดร้านอาหาร
อืม
เรากับลูกก็ค้าขายก็มีรายได้
ค่ะ
พอน้ำมาปุ๊บใช่ไหมครับข้าวของเราก็เก็บไม่ทัน
ค่ะ อืม
ได้เป็นบางส่วน ก็ตอนนี้ก็ยัง ขังอยู่ในตรงนั้นแหละข้าวของพวกอุปกรณ์โซฟงโซฟาโต๊ะเก้าอี้อุปกรณ์เครื่องครัวทุกอย่างก็แช่น้ำอยู่ตรงนั้นแหละ
อ๋อค่ะ
ครับเมื่อวานผมก็ใช้เรือ เนี่ยเรือตรงเขียวเห็นไหมนอนคว่ำอยู่ตรงเนี้ยตรงต้นมะพร้าวมองไปเนี่ย
ค่ะ
เมื่อวานก็กับลูกชายกับภรรยาก็ เข็นเรือไปแล้วไปเก็บเอาถ้วยชามเนี่ย เอามามาล้างเอาไว้
อืม
ก็ยังดีที่ว่าบางส่วนมันยังขังอยู่ในในในร้านมันไม่ได้ปลิวหนี แต่ก็มีบางส่วนที่มันปลิวหายออกจากร้านก็เยอะ
อืม อืม
เช่นโต๊ะเก้าอี้บางตัวชาวบ้านเขาเก็บได้เขาก็ เขาก็มาเรียกว่ามันของเราไหมเราไปดูของเราแล้วก็ไปเก็บมาเพราะโต๊ะเก้าอี้ก็หายไปเยอะ
อืม อืม
เพราะน้ำมันท่วมเยอะ
อืม
ท่วมระดับเกือบถึงหลังคา
บุญทรงมีป้องอสมหมู่เจ็ดบ้านหนองบัวดีมีตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ก็เป็นแม่บ้านนี่แหละจ้ะ เป็นแม่บ้านแล้วเพิ่นก็ให้ ส่งตัวไปเป็นอสมค่ะเฮ็ดงานแต่พศสี่สิบหกค่ะ แล้วก็แล่นซอยเพิ่นผู้เพิ่นน้ำบ้านท่วมแน่แต่ก็ซอยที่เพิ่นเอาของ ย่างขี่มากก็ซอยไปบริจาคก็ไปให้เพิ่นฮอดบ้านไหมค่ะเฮ็ดทุกอย่างเลยค่ะ กับผู้ใหญ่บ้านเพิ่นไปประสานงานมากสิไหมค่ะแล้วเพิ่นก็เอิ้นไปซอยกันเอิ้นอสมไปซอยเอาของไปแจกพระเจ้านะคะ
แจกน้ำท่วมก็ไปขนของ
มื้อน้ำวันที่สี่มาน่ะตีสามจังได้นอนค่ะกับผู้ใหญ่บ้าน ตอนนี้ก็หัวแต่ได้เช้าวันอาทิตย์นึงนี่แหละค่ะที่ซอยซุ่มพระเจ้าน้ำท่วม แบบที่มันบ่มาพร้อมกันมาค่ะมาแบบที่ว่าเรื่อยๆมาเรื่อยๆอย่างนี้นะคะผู้ใหญ่บ้านหนักก็อีก
แล้วบัดนี้ถ้าเป็นโควิดเป็นหยังก็สิผู้ที่รับผิดชอบแน่ไปประสานว่าผู้ใดเป็นโควิดเอ่อก็เฮาก็สิขอบัตรประชาชนขอเอ่อหมายเลขโทรขอหยังประสานแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็กดส่งไลน์ส่งกับทางอนามัยทางนี้เพิ่นนะคะ เฮาก็สิประสานแล้วก็บ่แม่นแต่ว่าแม่ส่งรับผิดชอบหลังนี้จังแม่อยู่หลังอื่นก็ต้องเข้าไปซอยเหลือกันคือเก่าค่ะ
ค่ะ ซอยกันค่ะ ต้องซอยกัน
ประสานซอยกันคือเก่าค่ะ
เอิ้นมาเฮาบ่เข้าใจหยังเฮาก็ต้อง
ค่ะ
อันปรึกษากันจังซี่นะค่ะให้มาซอยกันค่ะ
ค่ะซอยกันประสานกับผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
อ่า
ไม่ว่า ย้านบ่
ก็
ย้านค่ะ
ก็ย้านอยู่ค่ะก็จำเป็นก็ต้องได้ไปย้าน
ย้านแต่ว่าเฮาก็ได้อบรมมาเนาะค่ะว่าเฮาต้องป้องกันตัวเฮาจั่งใดใส่แมสไอ้ถ้าไปกลุ่มเสี่ยงอีหลีก็ต้องใส่ซองจั่งซี้แม่นบ่ค่ะก็ใส่ถุงมือเอ่อเจลล้างมือต้องล้างดู๋ล้างบ่อยเฮาก็ต้องปฏิบัติตัวจั่งซี้ค่ะ
จ้ะ อืม อุปกรณ์อสม
ค่ะ
ค่ะแต่ของหมอเพิ่นก็ยังบ่พอแม่นบ่ค่ะ
บ่พอดอกค่ะ
<laughs> เจ้าอสมพอ
อ่าจนแม่เนาะไอ้อยู่บ้านจั่งซี้พ่อเพิ่นเป็นตัวแทนเกษตรแม่ก็ต้องลงทุนซื้อไอ้แนววัดอุณหภูมิเอาเอง เฮาสิแล่นมายืมตั้งแต่อยู่ไอ้ประธานอสมแล่นไปยืมจากรสตจั่งซี้ก็บ่ได้ เฮาก็ต้องช่วยเหลือตัวเฮาหม้องนี้นำ
รู้สึกว่า ตอนที่ยังไม่เป็นโควิดมีมีคนเขาบอกว่าโควิดน่ากลัวค่ะพอเข้าไปแล้ว
อืม
มันเหมือนเป็นไข้ธรรมดานี่แหละค่ะไม่น่ากลัวเลย
อืม ค่ะน้ำท่วมมาที่บ้านเนี่ยหนูกังวลไหมคะกังวลหรือเปล่า
ก็มีความกังวลบ้างค่ะว่า น้ำมันจะขึ้นอีกไหมหรือว่ามันจะมาอีกหรือเปล่า
อืม ตอนทั้งตอนนั้นก็คือเป็นโควิดด้วยใช่ไหมคะอยู่ที่สนามโรงพยาบาลสนามก็ได้รับรู้ข่าวสารมาทางไหนบ้างคะ
ค่ะ ครับ
ค่ะพ่อกับแม่ส่งส่งข้อความบอกหรือ
ใช่ค่ะ
อืม อันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ที่หนูเจอน้ำท่วมใช่ไหมคะตั้งตั้งแต่หนูอยู่บ้านนี้มาเนาะ
ค่ะ
อืม เป็นยังไงบ้างกลัวไหม
มัน รู้สึก เหมือนไปอยู่ที่ไหนแล้วมันก็ไม่คุ้นชินอะค่ะเพราะว่าไม่ใช่บ้านตัวเอง
อืม แล้วเอ่อ ตอนตอนที่อยู่โรงพยาบาลสนามก็จะเป็นทางทางพวกหน่วยสาธารณสุขให้ให้ของมาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ถ้าถ้าจะถามว่าแล้วอะไรที่หนูรู้สึกว่า เอ่อ มันสำคัญแล้วมันจำเป็นทำให้หนูจดจำว่า หนูเคยเป็นโควิดครั้งหนึ่งนะอะไรเงี้ยจากสิ่งของที่หนูได้รับอะจากถุงยังชีพอะหนูจะนึกถึงอะไร
นึกถึง ที่ล้างมือค่ะ
อะไรนะคะ
อ่างที่ล้างมือ
ที่ล้างมืออ่างล้างมือเหรอ
ไม่เจ
เจล
เจ
ล
เจลแอลกอฮอล์
ลเจลเออเจลแอลกอฮอล์อ๋อเจลแอลกอฮอล์เนาะค่ะเพราะว่าต้องล้างบ่อยๆเลยใช่ไหม
ค่ะ
อืม
คือบางทีการสื่อสารเนี่ยก็ต้องก็ต้องมองให้ให้หลายช่อง เพราะบางทีเวลาคนสื่อสารก็สื่อสารเอาเฉพาะในมุมของตัวเองมุมบวกของตัวเองก็มีใช่ไหมครับเพราะเราคนเรามันปกป้องตัวเองอยู่แล้วการสื่อสารบางทีเขาก็พูดในสิ่งที่เราต้องการ เราก็ว่าตรงเนี้ยก็สำคัญก็อาจจะต้องไปดูประเด็นนี้ด้วยอาจจะเก็บข้อมูลเยอะๆหลายๆช่องถามหลายๆคนอย่างเงี้ยครับแล้วก็มากรองข้อมูลดูว่าการนำเสนอเป็นยังไง เราก็แบ่งการทำงานโดยที่เทศบาลเนี่ยเป็นตัวประสานงาน คนที่ดูแลในเรื่องของการจัดการภาพรวมนะครับก็คือรพสต โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนี่ยจะเป็นดูแลภาพรวม แล้วก็จะเชื่อมโยงข้อมูลกับ เทศบาล กับทางผู้นำก็คือผู้ใหญ่บ้านหรือว่าอสม เวลามีเหตุขึ้นมานะครับในเขตหมู่บ้านเนี่ย เขาจะแจ้งมาบางคนแจ้งเทศบาลเทศบาลก็จะแจ้งกลับไปที่รพสตเพื่อให้รพสตไปสอบสวนโรค เพราะข้อมูลทุกข้อมูลเนี่ยจะต้องให้รพสตเนี่ยไปสอบสวนครับจะต้องมีทีมแพทย์ทีมพยาบาลเนี่ยที่เขามีความเชี่ยวชาญเนี่ยไปประเมินว่า ใครเป็นกลุ่มเสี่ยง ใครเป็นคนติดหรือไม่ติดแล้วก็จะมีการส่งตัวเทศบาลก็อำนวยความสะดวกคือเราจัดรถรับผู้ป่วยโควิดเฉพาะหรือว่ากลุ่มเสี่ยงเฉพาะนะครับจัดสรรไว้เพื่อที่จะรับส่งผู้ป่วยไปตรวจ ไปรักษา อย่างคนที่กักตัวที่ผมบอกครับแล้วแต่ความสมัครใจให้เลือกบางคนเนี่ย ไม่อยากไปโรงพยาบาลนี้สิรินธรอยากไปโรงพยาบาลศรีนครินทร์บางคนไม่อยากไปศรีนครินทร์อยากไปโรงพยาบาลขอนแก่น อยากไปราชพฤกษ์อย่างเงี้ยครับก็แล้วแต่เขาก็คือเอาให้ให้ประชาชนคนนั้นเป็นคนเลือก เราจะไม่บังคับแต่เราก็จะมีทางมีช่องทางว่าจะไปอยู่ตรงไหนไหมจะสะดวกตรงนี้ไหมตรงนั้นไหมบางคนเขาไม่เลือกครับเขาก็บอกว่าให้ทางรพสตจัดสรรเลย จะเข้าที่ไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอสมจะเร็วครับเดี๋ยวนี้เนี่ยก็คือเรามีการให้อสมช่วยเช็คถ้าบ้านไหนเริ่มติดโควิดหรือว่ามีกลุ่มเสี่ยงเนี่ยเราพยายามจะให้คนในชุมชนช่วยกันดูแล้วก็เป็นหูเป็นตาให้ทางเทศบาล พอเขาแจ้งเรารับเรารับเรื่องเราก็จะส่งต่อข้อมูลให้ทางรพสตไปสอบสวนโรคไปช่วยดู ก็คือจะแบ่งกลไกการทำงานประมาณนี้ พอสร้างการรับรู้ฐานความเข้าใจได้มันก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขามีองค์ความรู้มากขึ้นการตื่นตัวการควบคุมโรคอ่ะมันก็มีการป้องกันแล้วก็ได้รับการฉีดวัคซีนมากเลยตอนนี้วัคซีนของเทศบาลเราก็ซื้อซิโนฟาร์มให้กับชุมชนนะ แล้วก็ไปซื้อทางราชวิทยาลัยมาให้แล้วก็ส่วนของการจัดสรรงบประมาณของทางรัฐรัฐบาลที่ฉีดวัคซีนให้กับประชาชนทั่วไปกับหกศูนย์แปดอย่างเงี้ยครับพวกเจ็ดกลุ่มโรคแปดกลุ่มโรค แล้วก็ส่งคนไปฉีดตอนนี้ก็ได้น่าจะประมาณเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วของประชากรในเขตเทศบาล การที่จะเชื่อมต่อข้อมูลจะส่งต่อข้อมูลจะได้รับการช่วยเหลือจะทำแบบไหนจะสร้างองค์ความรู้ยังไงให้ชุมชนเกิดภาพการตระหนักรู้ร่วมกันได้ อย่างวันนี้ ชาวบ้านกับท้องถิ่น คือบางทีชาวบ้านก็คาดหวังสูงอยากได้อยากรับตลอดแต่ต้องให้แต่เป็นผู้ให้ด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยมันก็ต้องมาคุยกันว่าการจัดระบบพวกนี้จะจัดสรรยังไงไม่ใช่จะรับอย่างเดียว เออเฮ้ยรู้รู้ว่าคุณเดือดร้อนเนี่ยแต่ว่าพอได้รับการจัดสรรเนี่ยอย่างน้อยบรรเทาไปก่อนไม่ใช่ว่าคุณอยากบ้านเสียหายล้านหนึ่งก็อยากจะได้เงินล้านหนึ่งมันไม่ใช่มันก็ต้องมีขอบเขต คือวันนี้มันต้องเกิดการสร้างการรับรู้ความเข้าใจร่วมกันนะ ถ้าสร้างกระบวนการการรับรู้ได้เนี่ยอย่างน้อยมันก็ทำให้ปัญหาที่มันเกิดเกิดมันก็เบาบางลง แล้วก็มี เขาเรียกว่ากรอบในการที่จะประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านได้รับรู้ว่าเออหลักเกณฑ์การขอการช่วยเหลือเนี่ยให้เขาได้ได้รับรู้ว่าจะช่วยได้แบบไหนบ้างเนี่ย ถ้าเกิดการมีส่วนร่วมได้มากที่สุดมันก็ทำให้ปัญหาที่เกิดผมก็คิดว่าน่าจะน้อยลงนะ
เย่เขาบ่ไปดอก เขาอยากอายคน เดี๋ยวเขาสิว่าอสมฉีดแล้วก็มาไข่จังซี่นะแบบว่าคือย้านคนบ่ไปฉีดความหมายนี่
สอบถามเพิ่มเติมในประเด็นของ ของเรื่องของเจลแอลกอฮอล์กับแมสครับของอสมนี่ครับอย่างเมื่อกี้ทางรพสตนี่ก็ ก็ขาดแคลนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมาถึงในชุมชนเองเนี่ย จะเรียกว่า ขาดแคลนหรือไม่มีเลยหรืออะไรยังไง
ช่วงช่วงแรกๆนี่ ขาดแต่ไปซื้อตลาดก็บ่มี
ค่ะจะไปหาซื้อก็บ่มีเนาะ
ช่วงแรกๆนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่แม่ต้องมาตัดผ้าเย็บเองมาซอยกันอยู่นี่แล้วก็เอาไปแจกชาวบ้านนะคะแจก
บัดนี้
โรงบาลก็ไม่มี
ครัวเรือนละสองอันสามอันเนาะผู้ใหญ่บ้านเนาะ
ม่วนคือหยังเดะค่ะอยู่นี่
แล้วแล้วผ้านี่นี่ก็
เห็นไหม
ผ้าผ้าได้สนับสนุนจากเทศบาล
คือเป็น
แล้วก็กับของรพสตเพิ่นสนับสนุนมาแต่ถ้าบ่พอผู้ใหญ่ก็ไปซื้อเองซื้อมาช่วยเพราะว่าคันมันบ่พอ
ตอนนั้นแพงด้วยนะครับ
แพงค่ะมากเลย ทุกอย่างแพงหมด อะไรพากันเย็บแจกบ้านละสามอันก่อนจั่งซี้แหมค่ะบ้านหนึ่งใช้สามอันแล้วก็ชัก
ก็ก็บ่คู่กันเด้ค่ะ
ตอน รอบแรกนี่เขาเจ้าสิบ่ค่อยออกบ้านเลยเดะค่ะที่เราเอาอยู่น่ะ เขาเจ้าสิบ่ไปไสบ่ออกนอกบ้านเลย คือถ้าสิไปก็ไปซื้อกับข้าวมาเป็นอาทิตย์เดะ ตอนนั้นคือคือคืออยู่เอาอยู่ญ้อนว่าคือบ่ทุกคนบ่ออกนอกบ้าน เพราะว่า ย้านแรงเนาะ บัดนี้เอาไปเอามาเซาย้านแล้วเดี๋ยวนี้ เป็นเรื่องธรรมดาแต่ขนาดเจล
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์นี่ยังขาดเลยอยู่บ้านก็ยังได้ซื้ออิหยังของไอ้ Dettol น่ะ อยู่ในโลตัสก็ยังแพงอะ
แล้วแพง
ได้ซื้อ Dettol มาไว้อะ
มันมีช่วงหนึ่งค่อนข้างสูงด้วยค่ะเออที่มันขาดอ่ะ
เพราะว่า เราก็คิดว่าเราไปข้างนอกมาเนาะเราก็ต้องล้างแม่นบ่เราก็ต้องนี่น้ำยาถูพื้นน้ำยาหยังจั่งซี้ก็ขาด แต่ว่าเดี๋ยวนี้ดีขึ้นแล้วล่ะดีขึ้นหลายแล้วแต่ว่าดีขึ้นนี่บ่แม่นดีขึ้นแจกเดะดีขึ้นซื้อเอามันมี
มันมีให้เราซื้อ
ค่ะ ดีมันมีให้มันมีให้ซื้อแหม
<laughs> มีเราซื้อ
ค่ะแต่ก่อนถึงมีเงินก็ซื้อไม่
อ่า
อะ
ได้
เนี่ยที่ดีขึ้นเพราะว่ามันมีให้เราซื้อ
เดี๋ยวนี้มัน
ไม่ได้ดีแจกเนี่ย
บ่ค่ะบ่ได้ดีแจก
คือถุงยังชีพจริงๆอ่ะความจำเป็นมันเยอะมากเลยนะ
อืม
ไม่ใช่แค่เฉพาะในเรื่องของอาหารการกินนะ
อืม
อย่างพวกเรื่องของเครื่องใช้ ชีวิตประจำวันอ่ะอย่างของสบู่
อืม
ยาสีฟัน
อืม
แปรงสีฟัน
ค่ะ
เหมือนเสื้อผ้า
อืม
ผงซักฟอกอะไรพวกมุ้งพวกอะไรที่ว่าเป็นที่นอนเนี่ย คือบางทีเขาได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมอ่ะแล้วบ้านทั้งหลังอ่ะถ้าไม่มีศูนย์ให้เขา การที่จะให้เขาไปอยู่เขาไปอยู่อย่างไร
อืม
นอกจากว่าจะไปอยู่บ้านญาติพี่น้องแล้ว การช่วยเหลือด้วยงบประมาณจำกัดเอาเจ็ดร้อยบาทจะซื้ออะไรได้
อืม
ได้แค่ครั้งเดียวเลยครับของท้องถิ่นที่ช่วยอ่ะก็ไม่ได้ช่วยบ่อยนะครับ
อืม
คือเยียวยาแล้วถามว่าเจ็ดร้อยบาทเนี่ย เอาแค่บรรเทาได้แค่กี่มื้อ ข้าวต้องกินทุกมื้อไหมจากถุงยังชีพที่เทศบาลให้เนี่ยสามรอบแล้วเนี่ย เราให้ได้ก็ได้แค่ประทังช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่การที่จะต้องให้ชาวบ้านช่วยเหลือตนเองด้วยก็ต้องมี
อืม
ผมก็เลยบอกบางทีเนี่ย การจะจัดจัดวัสดุอุปกรณ์อะไรก็ตามที่จะให้เขาอยู่เนี่ยมันก็อยู่ที่บริบทของพื้นที่เลยนะว่า
อืม
ไอ้พื้นที่เนี้ย ไม่ใช่ว่าจะต้องเอาแพทเทิร์นเนี่ยมีสิบอย่างก็ต้องสิบอย่างเหมือนกันหมดไม่ใช่
อืม
มันก็ต้องไปดูบริบทด้วยว่าณสถานการณ์นั้นๆของพื้นที่อ่ะ ความจำเป็นก็คืออะไร
มีบนบานศาลกล่าวหรือว่ามีพึ่งพาเราพึ่งพาอื่นๆไหมคะพี่
ก็ก็ธรรมดาก็ยกมือไหว้
ธรรมดาใช่ไหมคะ
พ่อปู่แม่ปู่ก็ช่วยลูกเลยเนอะ
อ๋อพ่อปู่แม่ปู่
เพราะว่าโดนน้ำท่วมก็หนักหนาสาหัสอยู่แล้วหนี้สินก็เยอะแยะ
อืม
แบบเต็มๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยเรายังมาเป็นโควิดอีกทั้งทั้งครอบครัวเราเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม แล้วเรามองในแง่ดีมีไหมคะในแง่อื่น
ก็จริงๆแล้วผมเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีตลอด
ๆอืม
ผมถือว่ามันไม่ใช่เราคนเดียวที่ที่ประสบปัญหาเรื่องนี้
ค่ะ
แล้วคือคนทั่วโลกก็เป็นกันหมด
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าเราจะยอมแพ้เลยเราจะนั่นเลยมันก็คงไม่ใช่มันก็ต้องลุกลุกขึ้นมาสู้ใหม่ไง
ค่ะ ค่ะ
ผมก็รอเวลาที่น้ำมันลดแล้วผมก็จะ
ค่ะ
ต้องหาทุนมาสักก้อนหนึ่งมา บูรณะร้านผมแล้วก็เริ่มขายของใหม่
ค่ะ
ค่ะไอ้คิดว่าจุดเด่นของอสมบ้านหนองบัวดินหมียี่สิบเจ็ดคนหรือกลุ่มที่แม่เฮ็ดงานกันเนี่ยค่ะเป็นจั่งใดบ้างสามัคคีกันบ่แข่งขันกันหรือจั่งใดจุดเด่นของทีมอสมบ้านหนองบัวดินหมี
ทีมอสมเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็สามัคคีกันดีน่ะค่ะ อสมนี่เยี่ยมจั่งซี้อยู่ค่ะ
ก็บ่แม่นผู้เฒ่า
ช่วยกันดีอะค่ะ ค่ะ
โยกจะฮ้องได้ค่ะ
<chuckles> ย่างก็ขวางได้อยู่ค่ะ
แล้วสุดท้ายเลยค่ะอันแม่แม่บุญส่งเฮ็ดเป็นอสมตั้งแต่ปีสี่หกเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
อืม
เป็นจั่งใดค่ะเฮ็ดมาจนฮอดมื้อนี้รู้สึกจั่งใด
ก็รู้สึกภูมิใจล่ะค่ะที่เจ้าของเฮ็ดมาได้จนว่าปานนี้แหมค่ะอ่า
ได้ช่วยชาวบ้านนำเนาะค่ะ
แต่ซอย ซอยทุกทางแหมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าจะเป็นหยังน้ำท่วมหรือหยังซี้ก็ไปซอยเพิ่นทุกแนวล่ะค่ะที่เจ้าของไปได้